เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับเราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านมือสองราคาประหยัดให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมอีกแล้วครับคลิปนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับราคาเพียง 850,000 บาทนะครับบนเนื้อที่1งานกับอีก40ตารางวาหรือว่า140ตารางวาครับ ราคาลดสุดๆไปเลยนะครับบ้านพร้อมที่ดิน140ตารางวาเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวมี3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงมีระเบียงหน้าบ้านนะครับและก็ที่จอดรถให้พร้อมเลยนะครับจอดรถได้3คันเลยนะครับแถมแอร์ให้2ตัวครับ มีรั้วรอบขอบชิดทุกด้านนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางครับ ด้านข้างนะครับสามารถ ปลูกสร้างบ้านต่อเติมได้อีกเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆครับเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวน้ำไม่ท่วมอยู่บนพื้นที่สูงนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับน้ำประปามีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในแหล่งชุมชนครับถนนลาดยางครับ แต่เดิมขายอยู่ 1,300,000 บาทนะครับตอนนี้ลดพิเศษกันไปเลยครับลดจนจุกๆไปเลยครับเหลือ 850,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้กำลังทำเรื่องออกโฉนดอยู่นะครับปัจจุบันยังไม่ได้โฉนดนะครับแต่มีบ้านเลขที่ให้พร้อมครับแต่กำลังทำเรื่องออกโฉนดครับ นะครับสราคาก็สามารถต่อรองได้อีกด้วยนะครับจุกๆกันเลยครับเรื่องราคาลดแบบจุกๆแปลงนี้อยู่บ้านแพะประธานพรนะครับ ตำบลทุ่งปีนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าจะนัดดูที่ดินจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อสายตรงกันเข้าไปได้นะครับ นี่นะ